ครั้งแรกของการมาเรือคลองแสนแสบนะคะ เป็นไง น้ำดำไหม <laughs> How did you feel the first time?
Good.
No scare?
No. No scary at all.
วันนี้เราจะไปหอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพกันค่ะ วันนี้เราจะเดินทางด้วยการใช้เรือด่วนคลองแสนแสบค่ะ ระหว่างรอเรือเดี๋ยวเรามารู้จักเรือด่วนคลองแสนแสบกันค่ะ เรือด่วนคลองแสนแสบเริ่มให้บริการเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ค่ะ มีเส้นทางเดินเรือยาว สิบแปด กิโลเมตรค่ะ มีสองสายค่ะ จากวัดศรีบุญเรืองจนถึงประตูน้ำและจากประตูน้ำถึงผ่านฟ้าลีลาศค่ะ จำนวนท่าเรือมี ยี่สิบแปด ท่าเรือค่ะ ส่วนค่าโดยสารเริ่มต้น สิบสอง บาทถึง ยี่สิบสอง บาทค่ะ ตามระยะทาง
มาแล้วนะคะ เรือคลองแสนแสบอ่า many person. This the first time. Let's go. คุณ
ตอนนี้เราออกเดินทางจากท่าเรือรามคำแหงไปที่สะพานหัวช้างกันค่ะ และเดินอีก สามร้อย เมตรเราก็จะถึงหอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพค่ะ หอศิลป์จะอยู่ตรงสี่แยกปทุมวันตรงข้าม เอ็ม บี เค Center ค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าไปชมด้านในเดี๋ยวเรามารู้จักกับหอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพกันค่ะ หอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพหรือ Bangkok Arts and Culture Center ค่ะ เป็นสถานที่จัดงานศิลปะใจกลางเมือง เดินทางสะดวก จึงเป็นสถานที่ยอดนิยมของคนรักงานศิลปะค่ะ ตัวอาคารเป็นทรงกระบอกเก้าชั้น ภายในอาคารจะมีร้านกาแฟ ร้านขายงานศิลปะ และห้องสมุดประชาชนค่ะ ทุกคนสามารถเข้าชมได้ฟรีค่ะ เปิดทุกวันอังคารถึงวันอาทิตย์ค่ะ เวลาทำการอยู่ที่ สิบโมงเช้าถึง สองทุ่มค่ะ เดี๋ยววันนี้ขอตัวเดินชมงานศิลปะก่อนนะคะ ยังเหลืออีกหลายชั้นค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ